สวัสดีค่ะตั๊กแตนชลดาเองค่ะ นี่ให้ดูหุ่นตอนนี้ อู้ นะคะ ซึ่งแบบว่า 2 อาทิตย์ก่อนนะคะตั๊กแตนน้ำหนัก 76 กิโลนะคะ ตอนนี้มาทานโซ-ยูนะคะ ชากาแฟแล้วก็โกโก้สลับกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหลังจาก 2 อาทิตย์กว่าๆที่ทานไปจะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่จาก 76 ค่ะ ค่ะมาชั่งกิโลค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นด้วย ชึบ ชึบ เฮ้ย ทุกคน เมื่อวานชั่งมันยัง 70 อยู่เลยใช่ป่ะที่แตนกรี๊ดใน Facebook อ่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนทำยังไงให้เห็นน่ะ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องให้ 69 ทุกคน อุ้ย เมื่อวานชั่งยัง 70 อยู่เลยอะวันนี้ 69 วันเดียวเองว้ายฉันรักโซ-ยูฉันรักโซ-ยู <laughs> ทุกคนก็เนี่ยไปตามโซ-ยูเลยค่ะ กาแฟโกโก้ชาไทยมีให้คุณเลือก กินแล้วสวยผอม กาแฟโกโก้และชาไทยของโซ-ยูนะคะทุกคนราคาเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น จากปกติ 129 บาทนะคะ ช่วยคุมหิวนะคะ อิ่มไวอิ่มนานไม่ทานจุกจิกแค่ 99 ทุกคน